สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับวันหวยออกพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะมาเล่า เอ่ออะไรให้ฟังครับไปเสียโง่มาครับพี่น้อง <laughs> ผมก็ไม่รู้มันถูกมันแพงนะครับสำหรับผมนะครับผมก็ว่ามันแพงอยู่อ้าวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอะไรคือถูกอะไรคือแพงนะครับ คือ เอ่อช่วงเมื่อกี้พายุเข้าเนาะสามสี่วันเมื่อกี้ครับผมก็ใช้รถทุกวันเนาะ ผมเป็นคนใช้รถทุกวันอยู่แล้วรถมันก็ลุยน้ำลุยโคลนลุยคลองลุยผมไปใส่เบ็ดน้ำครับว่าไง ผมไปใส่เบ็ดด้วยผมไปหาปลาอะไรด้วยเพราะว่าผมมันก็จังสีอยู่แล้วเนาะ แล้วรถมันเปื้อนครับช่วงฝนตกผมก็มีเวลาล้าง ว่าผมก็มีตื่นเช้ามาผมก็ไปทุกวันกลับบ้านมันก็มืด เนาะ อ่ะแล้วก็วันนี้ครับ ผมได้รถไปล้างในคาแคร์ แห่งหนึ่งนะครับในประโคนชัยนี่แหละในแถวบ้านผมนี่แหละ นะครับที่จะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าไปเสียโง่มาครับพี่น้อง ปกติผมเอารถล้างอัดฉีดนะครับก็จะประมาณสักสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบนะครับประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ครับ สองร้อยยี่ สองร้อยห้า สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับเนาะ ก็จะมีล้างทำความสะอาดแล้วก็ดูดฝุ่นภายในขัดแว็กนะครับเนาะแล้วก็เคลือบสี น้ำยาเคลือบสีอะไรของเขานี่แหละ อ่า มันก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้นะครับผมเอารถไปล้างนะผมจะเล่าให้ฟังครับผมเอารถไปล้าง มันก็เขาก็ไปฉีดโคลนฉีดอะไรออกปุ๊บ เด็กล้างก็เด็กล้างรถก็เดินมาถามผมผมก็นอนอยู่เปลครับ ผมก็นอนอยู่เปล เด็กล้างรถเดินมาถามว่าพี่ เอ่อ ล้างยางมะตอยด้วยไหมครับ ล้างยางมะตอยด้วยไหม ผมก็เลยบอกว่ามันติดเยอะไหมผมก็ไม่ได้ไปดูด้วยความชะล่าใจของเราเองครับผมก็นอนอยู่เปลครับ น้องบอกว่าก็ติดเยอะอยู่นะพี่ อ่ะ ติดเยอะอยู่นะพี่ผมก็เลยว่าอ่ะงั้นล้างไปเพราะว่าปกติแล้วนะครับที่ผมล้างเองเนาะปกติผมล้างเองผมก็จะเห็นมันจะติดอยู่แถวๆนี้ครับเพราะว่าล้อมันสาดขึ้นมาตรงนี้ครับ มันก็จะติดอยู่แถวๆนี้ครับ มึงล้างยังไงของมึงวะนี่ยางมะตอยนะนี่ แล้วล่อผมไปพันสองนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับมันก็จะติดอยู่แถวๆนี้ครับดำๆนิดหน่อยมันก็จะเนี่ยประมาณนี้แหละ มันจุดเล็กๆนี้ก็คือถ้าไม่สังเกตก็ไม่เป็นไร มันก็จะติดอยู่นิดหน่อยนะครับนี่ อย่างมันก็จะติดอยู่ตามขอบนี้ครับเนี่ย เห็นไหม มันก็จะติดนิดหน่อย แต่เด็กล้างรถมาถามผมว่าพี่ล้างยางมะตอยไหมเพราะว่า ตั้งแต่ผมออกรถมาผมยังไม่เคยใช้น้ำยาล้างยางมะตอยนะครับมันก็อาจจะติดคราบดำๆนิดหน่อยถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็น ปกติผมก็ล้างเองบ้างนะครับแต่คาแคร์ตรงนี้ผมก็เข้าไปจำนะครับ ผมเข้าไปจำ แต่ผมไม่มีเวลาล้างผมก็เลยอ่ะวันนี้ ผมพาแฟนไปตัดผมนะครับ พาแฟนไปส่งร้านตัดผมแล้วผมก็เลยเอารถไปล้าง น้องบอกว่า อ่ะพี่ล้างยางมะตอยผมว่าเออโอเคล้างไปเพราะว่ารถผมออกตั้งแต่ออกมายังไม่เคยล้างก็เลยล้างไป ผมก็ไม่ได้ถามนะครับด้วยความที่เราไม่ได้ถามเรา เราน่าจะเช็คก่อนที่จริงผมก็ผิดเองแหละเนาะน่าจะถามว่าเออถ้าล้างเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้ผมก็คือคิดว่ามันอยู่ประมาณสักอ่ะถ้าไม่เกินห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยผมก็ไม่ได้ว่าครับเพราะว่าอาศัยว่าล้างยางมะตอยในตัวด้วยอาจจะได้เลี่ยมๆหน่อยนะครับ น้องมันก็เอาไปล้างครับล้างล้างล้าง แล้วผมก็นอนอยู่เปลครับเขาจะมีเปลให้ลูกค้านั่งรอนะครับ เขาจะมีเปลให้ลูกค้านั่งรอนอนรอผมก็นอนรออยู่เปลครับนอนเล่นมือถือธรรมดาเนี่ยเล่นโทรศัพท์อะไรเรื่อยๆ โอ้โห คุณเราปวดตับ ปกติผมล้างเองแต่คือผมไม่มีเวลาผมก็เอาไปล้างให้เขาล้างให้ <laughs> เสียโง่ไปครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีครับเป็นนี่ธรรมดาโลกไม่จำครับแต่ครั้งนี้ต้องจำครับ <laughs> อ่ะก็ไม่ได้ว่ากันครับผมไม่รู้นะครับว่ามันถูกหรือมันแพงนะครับ ผมไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะสำหรับ สำหรับผมก็ว่าแพงเลย เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีตังค์ครับผมพูดจริงๆ ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์เนาะ เอาแค่ใช้ทุกวันทุกวันนี้ก็ยังยากแล้วครับ ค่าใช้จ่ายก็เยอะครับ ก็ไม่ได้ว่ากันครับก็ทำยังไงได้เนาะ ผมไม่รู้ว่าที่อื่น พี่ๆน้องๆน้าๆเคยล้างกันเท่าไหร่นะครับมีมีคราบยางมะตอยมันก็ไม่ใช่ว่าเต็มดำพึดนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้โหสาดขึ้นเต็มเนี่ยครับก็จะมีจุดๆแค่นี้ครับ รถผม นะครับ ก็จะมีแค่จุดด่างๆดำๆนิดหน่อยนะครับดูครับ ล้างสะอาดที่ไหนนี่ ก็จะมีแค่เป็นจุดๆนิดหน่อยครับ แต่ผมก็คิดว่ามันนิดหน่อยผมก็เลยเออล้างไป ไม่ได้ว่าจะสะอาดเต็มข้างนี้ไม่ไม่ใช่ครับ ก็จะมีแค่ตรงนี้ครับที่มันมีนิดหน่อยอันนี้ขนาดล้างนะครับนี่ยังเป็นดำๆโอ้ น่า นี่ครับ อ่ะมาเป็นหยังดอกพี่น้องตั้งแม่มเถอะ เนาะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าใครที่มีรถยนต์ที่กะว่าจะเอาไปเข้าคาแคร์หรือว่าล้างยางมะตอยนะครับก็ จริงๆแล้วเราก็ควรจะถามว่าเออมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเท่าไหร่ครับอะไรอย่างนี้เนาะแต่ผมก็ไม่ถามครับผมก็คิดว่าถ้ามันไม่เกินห้าร้อยผมก็ไม่คิดว่ามันแพงหรอกเพราะว่าล้างยางมะตอยด้วยเนาะ แม่งล่อไปสักพันสองครับเยเคเอาสักแทบหงายหลังเลย แต่บางคนอาจจะมองว่าเอาถ้ามึงแพงทำไมไม่ล้างเอง ก็ผมไม่มีเวลาล้างเนาะเอาไปล้างคิดว่าสามสี่ร้อยห้าร้อยก็ล้างไป โอ้โหพี่น้องซัดกันไปพันสอง อันนี้เราสู่กันฟังครับถ้าใครจะเอาไปล้างก็ถามกันว่าถ้าล้างยางมะตอยถ้ามีคนมาถามพนักงานมาถามก็ ก็ช่วยเช็คราคาด้วยครับว่าเออน้องล้างยางมะตอย เพิ่มเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะเออก็ถามถามก่อนนะครับอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับว่า จะเอาถือหรือเอาแพงเอา <laughs> ผมไม่รู้นะผมเพิ่งเคยเจอครับพันสอง ผมเคยเอาไปล้างในห้างบางทีก็สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ว่าไม่ว่าอะไรก็ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่ครับ เนี่ยครับ สะอาดครับ ปกติเขาก็จะล้างมานี่แหละก็ไม่ได้สะอาดอะไรมากมายนะครับแล้วล้างเสร็จเนี่ยตามอย่างเงี้ยเราต้องบอกนะครับว่าน้องเอาผ้ามาเช็ดก่อนเขาเขาล้างไม่ได้สะอาดนะครับ เขาไม่ได้ล้างให้จนเลี่ยมอะไรจนบางทีเราก็ต้องแบบบอกว่าเออ เอาผ้ามาเช็ดตรงนี้หน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ถามว่าผิดที่เขาไหมก็ไม่ได้ผิดเขาผิดที่เราเองเราไม่ได้ถามเขาก็ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้ครับเราคิดว่าเออสักเออ สามสี่ร้อยก็ล้างไปนั่นตั้งแต่ออกรถมาก็ถือว่าล้างยางมะตอยไปในตัว ล้างทีมีสะดุ้งครับพี่น้อง พันสองร้อยพะนะ จนแบบฮะ พันสอง โอ้ แทบไม่ไม่กล้าจ่ายครับพี่น้อง <laughs> ปกติล้างอย่างเลี่ยมเนี่ยเอาเท่าไหร่เอา น้ำยาล้างยางมะตอยครับซื้อมาก็กระป๋องละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับสั่งในเพจในเน็ต เยอะแยะครับแต่เราก็คือแบบเราใส่ความสะดวกสบายเนาะเราไม่ได้มีเวลาล้างเข้าคาแคร์ครับแต่คาแคร์ก็โหดไปนะพี่น้องนะบางทีอ่ะ บางทีคาแคร์ก็โหดไปครับ ล้างก็ไม่ได้จะเยอะมากมายไม่ใช่ว่าเออบางคันเนาะอาจจะเหยียบมาแบบแถบทั้งแถบเลยเออไอ้นั่นก็ ไอ้นั่นก็พอว่าครับอันนี้ก็มีแค่ฝุ่นดินครับฝุ่นดินที่มันติดมาที่มันใช้ช่วงหน้าฝนเนาะฝนตก แล้วก็จะมีคราบยางมะตอยแถวๆนี้ครับ นิดหน่อยครับไม่ได้จะเยอะเยอะอะไรมากมายเพราะว่ารอบก่อนที่จะเอามาล้างนี่ผมล้างเองครับ ผมล้างเองมันก็มีติดบ้างนิดหน่อยเราก็ ไม่ได้เอาน้ำยามาล้างครับแต่จริงๆแล้วน้ำยาขวดละสองร้อยกว่าบาทครับพี่น้อง ล้างจน จะล้างขยันล้างแค่ไหนเนาะคนเราเออก็ว่ารถมอมแมมก็เอาไปล้างก็เป็น ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับใครที่มีรถยนต์และที่ชอบเข้าคาแคร์นะครับก็เช็คราคานิดนึงครับเนาะ อันนี้ผมก็เอามาเล่าสู่กันฟังครับไปโดนมาเมื่อกี้ครับนี่ สดสดร้อนร้อนอุ่นๆเลยแหละเนี่ย เออ บางทีคาแคร์พี่ก็โหดเกินไป โอ้โห แห้ง บางทีพันห้ายังไม่บ่นเลยฮั่นแน่ <laughs> พันห้ายังไม่เสียดายเท่าพันสองนะพี่น้องนะ โอ้ยพันสองเนาะ ล้างรถพันสองเกิดมากผมจะเคยพลอยละพี่น้องเอ้ย บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ้าทำไมไม่เช็คราคาก่อน โอ้มันก็เออมันก็พลาดไปแล้วที่วางไหนเนาะก็เอามา เอาประสบการณ์มาเล่าให้สู่กันฟังครับ อืมเสียโง่มาเองครับ เสียโง่มาสดๆร้อนๆครับพี่น้อง <laughs> เพิ่งเคยเจอครับล้างรถพันสอง โอ้ย ข่อยขับรถเป็นตั้งแต่ข่อยอายุ สิบ สิบเอ็ดขวบบ่ ขับรถยนต์เป็นตอนสิบเอ็ดขวบครับ ทั้งรถเข้าล้างคาแคร์ก็แต่ก่อนมันร้อยแปดสิบบาทเองร้อยห้าสิบบาท ทุกมือนี้มันก็ขึ้นมาสองร้อยกว่าบาทครับ พันสองพี่น้อง นิดหลาย พันสอง ว่ากันว่าได้ครับพี่น้อง ว่ากันไม่ได้ครับ ถ้าเราถามเขาสักนิดเขาก็คงจะไม่ ได้เงินเราไปเยอะขนาดนี้ เขาก็บ่ค่อยมีเงินครับกว่าสิออกมาบอกเนี่ยเราไม่ค่อยมีครับ แหงแต่ยากอยู่พี่น้อง ดูครับภายในก็ ขัดแว็กขัดอะไรให้อยู่ เนาะ ขัดแว็กอย่างเลี่ยมเลยพี่น้อง ขัดแว็กอย่างเลี่ยม <laughs> เออ อ่ะอันนี้ก็ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังครับ ใครอยากรู้ว่าตรงไหนก็ ไปลากมึงครับ เดี๋ยวก็เจอ แต่แถวคนใช้นี่แหละ มีอยู่ครับ บางคนอาจจะว่าราคานี้ไม่แพงก็ไม่รู้ครับ ผมกำลังเคยปล่อยละข่อยก็ว่าแพงอยู่แล้ว เอ้าสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ